บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทย ถือเป็นหนึ่งในนักมวยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการเดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยผลงานการคว้าแชมป์ เค วัน ได้ถึงสองสมัยในปี สองพันสี่ และปี สองพันหก เรียกได้ว่าในยุคนั้นแฟนหมัดมวยชาวญี่ปุ่นไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของบัวขาวบัญชาเมฆ ยอดนักชกชาวไทยที่เดินทางไปคว่ำนักมวยเจ้าถิ่นหลายต่อหลายราย โดยเฉพาะไฟท์ที่หลายคนยังจำได้ถึงทุกวันนี้ก็คือการเจอกับมาซาโตะโคบายาชิ นักชกขวัญใจเจ้าถิ่น ที่ผ่านมาทั้งคู่ถือว่าเป็นคู่ปรับในวงการกำปั้น เค วัน มาอย่างต่อเนื่อง เคยเจอกันบนสังเวียนผ้าใบถึงสองครั้ง ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ โดยไฮไลท์คือการเจอกันในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสี่ ที่เกมการชกออกมาสุดสูสีก่อนที่บัวขาวจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้ในช่วงยกพิเศษหลังจากเสมอกันสามยก พร้อมกับผงาดคว้าแชมป์ เค วัน สมัยแรกไปครองอย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ในช่วงนั้นเด็กๆและนักมวยรุ่นใหม่หลายรายอยากที่จะเก่งแบบบัวขาวและยกให้กำปั้นชาวไทยเป็นเหมือนฮีโร่ในดวงใจของพวกเขา ซึ่งในบรรดาแฟนๆเหล่านี้ก็มีเด็กน้อยริกุและริกุยะจากเมืองฮิเมจิจังหวัดเฮียวโกที่ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้เป็นอย่างมากถึงขั้นให้พ่อแม่พามาถ่ายรูปกับบัวขาวบัญชาเมฆถึงค่ายมวยที่ประเทศไทย กาลเวลาผ่านมานานกว่าสิบปีเด็กน้อยทั้งสองคนเติบโตพร้อมกับความฝันของพวกเขาที่อยากจะเป็นนักมวยคว้าแชมป์ให้ได้แบบขวัญใจของพวกเขาและถือว่าสุดท้ายทั้งคู่ก็ทำได้สำเร็จ ริกุอันโปนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสามารถคว้าแชมป์ เค วัน คลัชรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทได้ในปี สองพันสิบเจ็ด และริกุยะอันโปคนพี่วัย ยี่สิบห้า ปีกลายเป็นแชมป์ เค วัน รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมเมื่อปี สองพันสิบเก้า หากเพื่อนๆมีหัวใจรักมวยไทยและไม่อยากพลาดการอัปเดตทุกข่าวสารในวงการมวยก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องกุมารดำมวยไทยเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ケーワンワールドボクシング水上世界一決定トーナメントはタイのブアカーオ・ムータイの優勝で幕を閉じた。